ชื่ออวดชุมเนี่ยมันมายังไงมันคืออะไร
ตอนเด็กๆก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีประวัติศาสตร์อาจจะไม่ยาวเท่าประเทศไทย
อ่า
แต่ว่าทำไมเขาถึงมีอะไรมาเล่าแล้วก็มีอะไรมาอวดให้มันดูน่าภูมิใจ เราก็เลยมองกลับมาที่ประเทศไทยว่าเออจริงๆเรามีเรื่องราวเยอะแยะมาก
เยอะมากเลย
ซึ่งมันน่าอวด เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องกลับมาช่วยเฟ้นหาของดีที่จะเอามาอวด ก็เลยเป็นที่มา
เมื่อชีวิตติดบั๊กให้พี่ Jumbo เคลียร์ bug ทั้งการเงินการงานการใช้ชีวิตพี่ Jumbo รับเคลียร์ให้หมดทุก bug สวัสดีค่ะ วันนี้ Jumbo เคลียร์ bug กลับมาอีกครั้งใน อี พี นี้มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้มีโอกาสเชิญสาวเก่งแห่งยุคสมัยนะโดยส่วนตัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่สร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นในชุมชนสิ่งที่เธอทำคืออวดชุมค่ะอวดชุมคืออวดของดีของชุมพรวันนี้ขอแนะนำให้รู้จักคุณปิ่นณัฐนรีนะคะคุณปิ่นแนะนำตัวเองหน่อยไปมายังไงไปยังไง
ค่ะ ก็ชื่อปิ่นนะคะ ณัฐนรี แต้ไพสิฐพงษ์ค่ะ ก็ตอนนี้เราทำแบรนด์การพัฒนาชุมชนอยู่ที่ชุมพรค่ะ ชื่อว่าอวดชุม
ซึ่งคุณปิ่นเนี่ยนะหรือน้องปิ่นหรือพี่ปิ่นของเราเราเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวคนกลางของคุณวนัส แต้ไพสิฐพงษ์ซึ่งท่านเป็นอดีต ซี อี โอ ของบริษัทเบทาโกนะแล้วก็เป็นผู้ที่อุทิศตัวให้กับวงการการศึกษาการช่วยเหลือชุมชนการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งวันนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นฉันใดคุณปิ่นก็เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นของคุณพ่อฉันนั้นวันนี้ก็ได้โอกาสที่ดีนะที่ได้มาคุยเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ถ้าใครนะคะเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยมันก็กำลังเป็นกระแสกับบ้านต้นไม้เนาะบ้านต้นไม้ที่อวดชุมก็ต้องขอถามหน่อยอะไรเป็นแรงบันดาลใจนอกเหนือจากคุณพ่อหรือคุณพ่อนี่แหละคือต้นแบบหรือเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าแรงบันดาลใจให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ ก็เรียนตามตรงเลยว่าจริงๆแล้วการที่ปิ่นได้เข้ามาทำอวดชุมอะค่ะ ถือเป็นไฟล์บังคับ
ไฟบังคับ
ใช่
<laughs> คุณพ่อบังคับเหรอ
ใช่ค่ะ คือ คือพอปิ่นกลับมาจากเรียนที่ ที่อังกฤษนะคะ เรียน Product Design เสร็จปุ๊บคุณพ่อเขาก็อยากที่จะทำงานร่วมกับชุมชน แล้วแกเพิ่งไปซื้อที่ที่ชุมพรมา
เอา
แล้วก็คืออยากสานต่อปณิธานการร่วมงานกับชุมชนที่นั่น ก็เลยมาชวนเราว่าเออปิ่นไหนๆเรียนจบทางด้าน Product Design มาที่ชุมพรก็คิดว่าน่าจะได้ใช้ความรู้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม
ยังไม่รู้จะใช้อะไร
อ่ะลองมาช่วยป๊าป๊าหน่อย ก็เลยตกกระไดพลอยโจรมา
ตกกระไดพลอยกระโจนนะคะเห็นไหมเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะมันก็อยู่บ้านเฉยๆนะความโชคดีก็มาใส่เพราะคุณพ่อบอกไหนๆจบมาแล้วเอาความรู้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่านั่งงึกงืออยู่เฉยๆดังนั้นวันนี้เราจึงมีคุณปิ่นแห่งบ้านอวดชุมถามหน่อยถามหน่อยชื่ออวดชุมเนี่ยมันมายังไงมันคืออะไร แล้วมันสะท้อนอะไรของชุมชนนั้นเหรอ?
ก็อวดชุมอะค่ะ มันมีที่มาจากการที่เราต้องการจะอวดชุมชน อวดชุมพร
โอ
ใช่ค่ะ เราก็เลยเรียกสั้นๆว่าอวดชุม
้
ตอนเด็กๆก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีประวัติศาสตร์อาจจะไม่ยาวเท่าประเทศไทย
อา
แต่ว่าทำไมเขาถึงมีอะไรมามาเล่าแล้วก็มีอะไรมาอวดให้มันดูน่าภูมิใจ อย่างเช่นที่อังกฤษมันจะมีแบบทะเลสาบล็อกเนส แล้วมันก็จะมีสัตว์ประหลาดไอตัวไดโนเสาร์อยู่
ค่ะ
ซึ่งมันมีตัวนั้นแค่ตัวเดียวค่ะ แต่เขาทำให้มันเป็นเรื่องราวแบบใหญ่โตแล้วก็เป็นจุดขาย เราก็เลยมองกลับมาที่ประเทศไทยว่าเออจริงๆเรามีเรื่องราวเยอะเยอะแยะมาก
เยอะมากเลยทุกชุม
ซึ่งมันน่าอวด ใช่ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องกลับมาช่วยเฟ้นหาของดีที่จะเอามาอวด ก็เลยเป็นที่มา
อ๋อ คือสะท้อนความคิดของคุณปิ่นนะ ซึ่งพี่ปิ่นน้องปิ่นของเราเนี่ยทัวร์เที่ยวมาหลายที่ แล้วก็ไปเห็นประสบการณ์ในการที่เขาพัฒนาชุมชนนั้นๆ ด้วยการเอาของดี เอาชีสที่อร่อย เอาเรื่องเล่าในตำนาน มีสัตว์ประหลาดมหัศจรรย์ แล้วก็กลายเป็นคนไปเพื่อจะดูสิ่งนี้ ชุมพรก็มี ดังนั้นเราอวดชุมชน เราอวดชุมพร โอ้โห ชื่นใจฟังแล้วชื่นใจ
ใช่
แล้วไอ้สิ่งเล็กๆที่พี่ปิ่นเห็นในชุมชนนั้นๆ เดินเข้าไปปั๊บมันคงไม่เห็นเลยอะ แต่เข้าไปซึมเข้าไปซับเข้าไปยังไงแล้วเห็นอะไรคะที่มันแตกต่างจากที่คนอื่นเขาก็มาไม่เห็นเขาเห็นเลย
อืม ต้องบอกก่อนว่าคือชุมพรอ่ะเราโชคดีมากที่ชุมพรเป็นจังหวัดที่มีวัตถุดิบดี เพราะฉะนั้นเขาจะมีสินค้าชุมชนที่มันอร่อยอยู่แล้ว
อื
ใช่ค่ะ
มเช่นนี่ เช่นนี่
อ่า
ว่างั้น
ใช่ค่ะมีกะปิมีพวกแบบของโดยเฉพาะที่เป็นพวกซีฟู้ดอะค่ะ
โอ
จะแบบมีค้วามอร่อยมากผู้นำชุมชนนะคะเขาก็พาเราลงไปชิมของบ้านนู้นทีชิมของบ้านนี้ทีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทุกๆที่มันมันมีความอร่อยมากแล้วเราก็เลยเอากลับมาให้คุณแม่ทานเพราะคุณแม่เป็นคนชอบทำอาหารแล้วคุณแม่ก็ confirm ว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะมันมันพิเศษมาก
คือลงไปเอง เข้าไปชุมชนนั้นๆ ไปดูเขาทำ
ๆใช่แล้วก็ไปชิม
ไปชิมกะปิ ซึ่งอันนี้นี่ชอบมากนะคะ ทำน้ำพริกกะปินี่ โอ้โห สุดยอด แล้วก็ซื้อฝากซื้อ แล้วไปชิมทุกอย่าง อันนี้คืออะไร
ใช่ค่ะอันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
เนี่ยที่ชอบคือชอบดีไซน์
อะไร
ชอบสี แล้วมันมีชื่อด้วยนะคะ ท่านทางบ้านกรุณาติดตามนะ อวดชุมนี่ก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แล้วยังไงแล้วหนูก็เข้าไปเจอเข้าไปดูเข้าไป
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับเป็นปราชญ์ชุมชนเขาจะรู้ว่ามีของดีอะไรบ้างเขาก็พาเราไปที่
อืม
เป็นชุมชนหนึ่งซึ่งเขาผลิตน้ำตาลจากพอกินไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอร่อยมาก มันแบบมัน
อืม แหมตาวาวเลยนะพูดอร่อยมากนี่คือตาวาวเลย
มันอร่อยมากใช่คือเพราะว่าคือรสชาติกับหน้าตามันมันไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ ใช่แล้วก็พอเรากินปุ๊บเฮ้ยอันเนี้ยมันเหมือนกับเมเปิลไซรัปของแคนาดาเลยแต่ว่าที่แคนาดาเขาขายกระปุกเล็กๆอ่ะเป็นเป็นพันบาทแต่ว่าเนี้ยอร่อยกว่าแล้วก็หอมกว่าทำยากกว่าอีกเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงทำไมมันถึงมาขายแค่ขวดละแบบสี่สี่สิบบาท
เออ ใช่ อืม โอ้
เราเราเห็นแล้วเฮ้ยว่ามันเป็นได้มากกว่าแค่แบบของที่เขาเอาไปขายในตลาดนะคะเราก็เลยโอเคเราต้องเริ่มทำที่ตัวไซรัปจากก่อน
อือฮึ อา สิ่งแรกที่เริ่มเลยคือไซรัป
ใช่ ใช่ค่ะไซรัป
อ๋ เข้าไปถึงปั๊บไอ้นี่แหละ
ใช่
ของดี
ใช่
ถามหน่อยถามหน่อย พี่ปิ่นเนี่ยไปเรียนเรื่องของ Design Thinking นะคะหรือว่า Product Design พี่ปิ่นเอาความรู้ชุดความรู้นี้มาทำยังไงให้ชุมชนมันเพิ่มมูลค่าหรือสินค้าในชุมชน มันมีความแตกต่างมันดูมีคุณค่าขึ้นแล้วมันเพิ่มมูลค่าขึ้น ไหนแชร์หน่อยสิ
จริงๆคำว่า design thinking มันดูมันดูยิ่งยิ่งใหญ่มาก
อ่า
ซึ่งสำหรับปิ่นอะมันเริ่มมาจากความที่เรามีความภูมิใจในประเทศของเราอะค่ะ และเราภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นเราลองไปสัมผัสมาแล้วว่ามันนอกจากความอร่อยแล้วอะมันมีเรื่องราวมันมีประวัติศาสตร์ที่มันเกี่ยวพันกับสิ่งของเหล่านั้น
อืม
เช่นกะปิเขาทำมาเป็นร้อยปีแล้วอุปกรณ์ที่เขาใช้มันทำมาจากไม้ทำมาทำมาจากแบบของซึ่งเรา
อืม เคยขัดน้ำ
ในปัจจุบันไม่ได้
อาเคยขัดน้ำถูกหลอกให้ซื้อเหมือนกัน
ใช่
ตอนแรกนึกว่าโดนหลอก ตอนหลังนี่โอ้โฮตามหา ยังไงนะ
ใช่
ยังไงนะหนูทำอะไรกับมัน
คือ คือเราเข้าไปสัมผัสนะคะแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยของมันมีเรื่องราวที่มันน่าภูมิใจสิ่งเหล่านี้จริงๆมันไม่ได้มี design thinking อะไรเข้ามาเกี่ยวเลยแต่ว่ามันมันคือการที่เราไปชุมชนแล้วเราเรานำด้วยความภูมิใจของเราใช่แล้วคือเราเราไปหาของที่มันมีเรื่องราวน่าสนใจอะค่ะ
อืม อา
อืมเสร็จปุ๊บพอเราไปเห็นมันเราก็รู้สึกว่าเออเราจะทำยังไงให้คนที่ไม่ได้มาที่ชุมพรแต่ว่าเขาสัมผัสได้ถึงเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวมันก็เลยเป็นโจทย์ให้เราไม่ได้มาออกแบบผลิตภัณฑ์และเราไม่ได้เอามาออกแบบบรรจุภัณฑ์แต่ว่าเรามาเพื่อออกแบบของที่ระลึกเพราะฉะนั้นโจทย์มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้
อา โอ้
design thinking อะไรแต่ว่าเราแค่ไปสนุกกับการการหาแล้วก็การตั้งโจทย์ให้ถูกว่าเราไม่ได้มาดีไซน์บรรจุภัณฑ์แต่ว่าเรามาช่วยชุมชนออกแบบของที่ระลึก
อืม
ซึ่งทำให้คนอยากมาเที่ยวที่จังหวัดชุมพร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ปิ่นพูดหมายความว่าพี่ปิ่นไม่ได้เอา Design Thinking เรื่องยิ่งใหญ่พวกนั้นมาใช้อะไร แต่ไปดูผลิตภัณฑ์ว่ามันมีคุณค่ามันมีมูลค่าแล้วมันมีความน่ารักน่าใช้ตรงไหนแล้วดีไซน์เป็น packaging
ใช่ค่ะซึ่งโจทย์โจทย์ของเราอะค่ะคือว่าไม่ได้ออกแบบบรรจุภัณฑ์แต่ว่าออกแบบของที่ระลึก
อ๋อแล้วมีชื่อเรียกที่แตกต่างหลากหลายตอนที่เจอนะก็อื้อฮืออันนี้พรายน้ำคือยังไงเนี่ยพรายน้ำ
อืมก็คือตัวอันนี้ค่ะมันจะเป็นช็อกโกแลต
ขึ้นโขนชิงธงอาคือช็อกโกแลตนะคะเนี่ย
ใช่
packaging ของช็อกโกแลต
ใช่ค่ะคือเราเริ่มมาจากว่าคือชุมพรนะคะเป็นจังหวัดแรกๆในประเทศไทยซึ่งนำสายพันธุ์ช็อกโกแลตมาปลูกแล้วประเทศเราก็พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาซึ่งชื่อว่าชุมพรไฮบริดวันซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีปริมาณไขมันดีในเนื้อช็อกโกแลตสูงซึ่งมันทำให้มันมีคุณค่าทางอาหารสูงแล้วก็อร่อยด้วย
ยังไงไหนเล่าสิ อ๋อ
อ่ะแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยมันไม่ได้มี packaging อะไรค่ะ
อื
เราก็รู้สึกเออสินค้าเนี้ยมันน่าน่าจะส่งเสริมแล้วเราก็เลยเลือกที่ว่าจะ
มๆๆ อืม
เอาเรื่องของขึ้นโขนชิงธงมาเป็นบรรจุภัณฑ์
ขึ้นโขนชิงธงนี่ยังไงนะ
คือมันเป็นประเพณีซึ่งมันเป็นการแข่งเรือที่จังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งมันจะไม่ใช่แค่แข่งความเร็ว แต่ว่าเป็นการแข่งความเสถียรของการพายด้วย
ของฝีพายอ่าต้องสมาร์ทสมัครสมานสามัคคีกันเลย
ใช่ของฝีพายแล้วมันก็จะมี ใช่แล้วเขาก็จะมีคนที่อยู่อยู่ตรงหัวเรือค่ะ พอมันมาถึงธงปุ๊บก็ต้อง
คว้า
ต้องคว้าต้องคว้าธงใช่
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามีตัวช็อกโกแลตรสกล้วยอยู่ เราจะทำยังไงให้มันดูแบบเล่าเรื่องราวของชุมพรเราก็เลยเอามาผูกกับการขึ้นขนชิงธงแต่ว่าแทนที่จะพายเรือก็เป็นพายกล้วยแทนพายกล้วยแทนใช่ค่ะ
พายกล้วย ซึ่งทั้งหมดนี่คุณปิ่นดีไซน์ด้วยตัวเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะเห็นไหมคะไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวยังโอ้โหเอาความรู้ทางด้านการทำการตลาดนะทำแพคเกจจิ้งทำผลิตภัณฑ์นี้ให้มันมีคุณค่าถ้าเมื่อก่อนเราไปเห็นเราคงเห็นแพ็คดำๆอย่างที่พูดมาขอถามหน่อยอยากให้พี่ปิ่นเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่งที่พี่ปิ่นสามารถพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่านี่แหละคือเหตุผลที่ฉันมาอยู่ที่นี่ นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันเข้ามาช่วยชุมชนนี้มันเป็นความปลาบปลื้มของพี่ปิ่นไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืม
มีสักเรื่องไหม
มีมีมีเลยค่ะก็คือล่าสุดนะคะทางผู้ผลิตช็อกโกแลตนะคะเขาก็ส่งรูปที่เป็นเออสมเด็จพระเทพอะค่ะมาที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ทางเออผู้ว่าราชการจังหวัดอะค่ะคัดเลือกตัวช็อกโกแลตแล้วก็เอาไปมอบมอบให้ท่านท่านก็ตรัสว่าสามารถออกแบบบรรจุภัณฑ์ได้อย่างสวยงามเราก็แบบภูมิเราภูมิใจมาก
อ่า อืม อืม โอ้ใจฟู
ใช่ค่ะแต่ว่าใช่สิ่งที่เราภูมิใจมากขึ้นไปอีกอะค่ะก็คือทางเจ้าของแบรนด์อะเขาก็บอกเราว่าขอบคุณที่ทำให้เขาได้มีโอกาส
อืมทำให้มีโอกาสมีวันนี้
ใช่ค่ะได้มี
ถ้าไม่มีเราอ่ะผลิตภัณฑ์ของเขาอาจจะเป็นสินค้าชุมชน โอท็อป นะคะที่อาจจะมองข้ามแต่วันนี้พอมีเรา design product ไปดึงของดีขึ้นมาดึงคุณภาพขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันมีความน่าสนใจก็ได้รับเลือกให้เข้าไปถวายสมเด็จพระเทพท่านแล้วท่านก็ชื่นชมกลับมาซึ่งอันนี้ก็เป็นความภูมิใจทั้งของคนออกแบบเนาะก็ต้องถามนะคะต้องถามหน่อยแล้วล่ะว่าไอ้ความท้าทายในการเข้าไปทำงานชุมชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเดินเข้าไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเขาเลยแต่มันหมายความว่าเราต้องปรับตัวไหมต้องปรับตัวเนาะแล้วการเข้าไปในชุมชนนี้มันต้องมีความยากอะไหนเล่าหน่อยสิคะว่าสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอการปรับตัวต่างๆพวกนี้
อืม ใช่ อืม ก็ตอนที่เข้าไปแรกๆอะนะคะชุมชนเขาก็จะแบบเหมือนนิ่งนิ่งนิ่งเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราจะเข้ามาช่วยเขาหรือจะเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เราก็เลยเริ่มต้นที่ว่าเราแก้ปัญหาจุดจุดคันที่เขามีก่อนยังยังยังไม่ต้องไปแบบ
อืม
offer solution อะไรที่มันแบบวิลิศมาหรายังไม่ต้องไปช่วยเขาพัฒนาคุณภาพยังไม่ต้องไปช่วยเขาทำ value added
คือคือเราเข้าไปปั๊บเขาก็งงๆ
ใช่เขางง
เป็นใครจ๊ะมาทำอะไรจ๊ะประมาณนั้นแล้วก็เงียบ
ๆอ่า ใช่ ใช่
อ่านิสัยคนไทยก็เลือกเงียบแล้วก็ดูซิว่าเธอจะมาทำอะไรกับฉันอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราเข้าไปก็คือว่าเราเข้าไปแก้จุดคันของเขาก่อน ซึ่งจุดคันของเขาก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมามันขายไม่ได้
อ๋อ
ใช่
ก่อนคุณปิ่นเดินเข้าไปนี่คือสินค้าเต็มเชลฟ์เลย
อืม ใช่ค่ะ ก็คือว่าทำมาไม่รู้จะขายใคร แล้วก็คุณภาพของสินค้าค่ะ
อืม
แต่ละล็อตมันไม่มีความคงที่
อ๋อความไม่สม่ำเสมอของการผลิต
ใช่ค่ะ อืม
คุณภาพแล้วไปแก้ยังไง
ด้วย เราโชคดีที่ว่าเรามีเครือข่ายร่วมงานกับอาจารย์ที่มจธลาดลาดกระบังชุมพร
อ๋อ
มจธลาดกระบังที่ที่กรุงเทพ เราก็เลยเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปให้อาจารย์ดู แล้วอาจารย์ก็แนะนำมาว่าการที่จะทำให้ตัวน้ำตาลจากมันไม่ขึ้นเกล็ด หรือว่าสีมันสม่ำเสมอ มันต้องมีค่าอะไรที่เราวัดบ้าง
โอ้ จากภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำเองผลิตเองขายกันเองในชุมชน พี่ปิ่นก็ไปเห็นว่า เอ้ย มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์อาหาร เลยเอาผู้รู้เข้ามาช่วยว่าถ้าจะทำฟู้ดไซน์แบบนี้เลย ต้องใช้วิทยาศาสตร์อาหารแบบไหน ต้องมีความสม่ำเสมออุณหภูมิความร้อน
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ทำให้ให้ให้ง่ายๆ ก็คือบอกว่าสีนี้นะ ตัวเลขเท่านี้นะ ค่าถึงโอเค ใช่ค่ะ พยายามทำให้มันง่าย
อืม แล้วได้ผลไหม
ก็ได้ผลค่ะ ก็
แล้วเขาชื่นชมเลยเหรอ
ถามว่าชื่นชมไหม ตอนนี้เขายังไม่ได้ยังไม่ได้ชื่นชมนะคะ แต่ว่าเขาชื่นชมตรงที่ว่ามันขายได้
อ๋อ
แล้วแล้วมันสามารถเอาขึ้นห้างได้
คืออย่างน้อยๆ
ใช่
ชาวบ้าน หรือผู้ผลิตชุมชน happy
ใช่ค่ะ
welcome open มากขึ้นพอเราเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
มากขึ้นมากขึ้น ใช่
แล้วตั้งใจทุ่มเทที่จะช่วย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เห็นผลจากการที่สินค้าเขาเข้าเมืองเข้ากรุงเทพไม่ใช่โอท็อปธรรมดาแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่ขึ้นห้าง ขึ้นจุดขายจุดกระจายสินค้าเป็นเรื่องเป็นราว
ขอเสริมอีกนิดนึงก็คือว่าตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
พอเราเปิดคาเฟ่บ้านอวดชุมที่ชุมพรนะคะ
อ่า
แล้วคนเขาก็มาสนใจแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของเรา ก็อยากจะพบกับผู้ผลิตเรา
โอ้ โห
ใช่เราก็เลยชวนป้ามาทำเวิร์กช็อปการขัดกะปิให้นักท่องเที่ยวดูหน่อยว่ามัน
โอ้ โอ
มีวิธีการยัง้ไง ซึ่งป้าเขาก็ enjoy กับการมาเวิร์กช็อปมาก เขาก็ยังบอกเลยว่า
คือมีมีความสุข
ใช่มีความสุขคือ
โอ
คือ้ป้าก็ยังบอกเลยว่า แกอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าอายุเท่านี้จะได้มาทำอะไรสนุกสนุกได้ทำอะไรแปลกใหม่
โอ้
นะคะ
คนฟังก็ใจฟูเนาะ นี่คือสิ่งที่ทำให้พี่ปิ่นยังมีความสุขในการทำกิจกรรมชุมชนพวกนี้ คือมันเป็นการ fulfill นะ สำหรับอาจารย์คิดว่ามันเป็นการ fulfill self esteem ของเรา เรารู้สึกเรามีคุณค่าเรารู้สึกเรามีประโยชน์
อืม
ถามอีกทีหนึ่ง ถ้าเทียบกับเอ่อความรู้นะ เทียบกับความรู้ในตำรานะคะ กับสิ่งที่พี่ปิ่นไปเรียนรู้มา ไปตระเวนมา กับภูมิปัญญาชุมชนหรือชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น พี่ปิ่นรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม เมื่อเราเอาเรื่องนี้มาประสานเรื่องนี้แล้วเราเข้าไปอยู่ เข้าไปอิน เข้าไปจริงจังกับกิจกรรม ภูมิปัญญาชุมชนกับความรู้ในตำรา เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมาสองสิ่งนี้
สิ่งที่ปิ่นรู้สึกประทับใจตอนที่เราไปสัมผัสชุมชนก็คือว่าเขามีวิธีคิดที่เลือกที่จะให้ก่อน อย่างเวลาเราไปออกบูธกับเรื่องผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งอะค่ะคือ
ค่ะ
คือ คือปิ่นอะไปออกบูธกับคุณลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณลุงจงโกย แกเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวน้ำผึ้งตัวนี้
คุณลุงจงโกย
อ่า ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่ง ก่อนออกบูธเราก็คิดแล้วว่าเรามีต้นทุนอะไรบ้าง
ฮะ
มีน้ำผึ้ง มีตัวรังผึ้ง
อืม
ใดๆค่าเดินทางอะไร เราคิดแล้วว่าโอเค เรามีต้นทุนประมาณนี้ แล้วเราก็ไปที่เพื่อที่เพื่อที่จะขายของนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่าในทางกลับกันคุณลุงจงโกย ซึ่งก็บอกเลยว่าแกไม่ได้มีทุนอะไรเยอะ
อือฮึ
แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บอะแกเลือกที่จะเอาน้ำผึ้งอะมาตัดแบ่งให้กับคนอื่นที่เข้ามาชิม กับพวกกับเด็กๆผู้ปกครองอะไรเงี้ยค่ะชิม
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่มันสะท้อนใจเราอะ
สิ่งที่พี่ปิ่นเรียนรู้เรื่องของความรู้ในตำราก็ดี ภูมิปัญญาในชุมชนก็ดี มันก็นำพาอวดชุมให้มามีตัวตนนะ วันนี้ต้องเรียกว่ามีตัวตนได้ยัง
ได้ค่ะ
ได้แล้วเนาะ เส้นทางของการเป็นแบรนด์อวดชุมเนี่ย มันต้องบุกบั่นฟันฝ่าพอสมควรเนาะ เพราะเปิดมาวันแรกเราเรียกอวดชุม
อืม
คงไม่มีใครบอกอะไรนะ อวดชุมชื่อว้าวจังเนี่ย มันมายังไงเส้นทางนี้มันเดินทางมายังไง
คือทีมเราอะไม่ได้มีประสบการณ์ในการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรออกมา
อ่า
พอพอเราเริ่มแบบออกแบบ packaging เสร็จแล้ว แล้วเราเราจะไปขายที่ไหนเราก็ยังยังไม่รู้ ความลำบากก็คือว่าเราจะต้องขนของจากชุมพรน่ะมาที่กรุงเทพแล้วก็มาตระเวนออกบูธจนเราพอที่จะรู้แล้วว่าลูกค้าของเราอะ character แบบไหน อายุเท่าไหร่ช้อปปิ้งที่ไหน
แล้วยังไงพอ พอเราบอกเราใช้ชื่อแบรนด์แบบนี้คนก็งงสิ
อืม คนก็งงตัวเขาเขาสนใจเขาไอ้ชื่อนี้มันมีที่มายังไง พอเราพูดอวดชุมชนอวดชุมพรปุ๊บอะค่ะมันเคลียร์มันชัดเจน
อ๋อ ชัดเจนเลย แล้วทุกวันนี้แบรนด์นี้ถ้าพี่ปิ่นเป็นคนประเมิน position ของอันเนี้ยได้รับการยอมรับเป็นที่รู้จักหรือจะพัฒนาแบรนด์หรือชื่อไปต่อยังไงไหม
อืม อืมตอนนี้ถ้าพูดถึงแบรนด์อวดชุมในชุมพรนะคะปิ่นว่าคนรู้คนในชุมพรประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะรู้จักรู้จักแล้ว
โอ้
ใช่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ ถ้าคนทั้งชุมชนซึ่งไม่รู้จักอวดชุม วันนี้คนกรุงเทพรู้จักอวดชุม และคนในพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เยอะไปเปล่า
ไม่น่าเกินจริงค่ะ
เออคงไม่น่าเกินจริง ต้องไปพิสูจน์ ต้องไปพิสูจน์ นั่นหมายความว่าเขามีความภาคภูมิใจ
ใช่
กับแบรนด์นี้ ถือว่าประสบความสำเร็จนะถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ถ้าวัดจากวันที่เริ่ม จนถึงอวดชุมมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย มีตัวตน มีความภาคภูมิใจในแบรนด์ มีความยอมรับของคนในชุมชน จากที่มองเราแบบว่า เอ๊ะ ใครเนี่ย เดินมาเงียบๆ เราจะไปยังไงต่อหรือเราจะทำให้แบรนด์นี้
อืม
หรืออวดชุมเนี่ย เปลี่ยนไปในทิศทางไหน นั่นคือในใจของพี่ปิ่นที่มองอนาคตของอวดชุม
อืมตอนนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็น step หนึ่งในสิบเป้าหมายที่เราต้องการจะไป
หนึ่งในสิบเองเหรอ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะต้องเรียนต้องเรียนแจ้งว่าวิสัยทัศน์อะค่ะมาจากคุณพ่อคือคุณพ่ออะต้องการจะพัฒนาชุมชนในห้าด้าน
อ่า
ก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษา
อืม
แล้วก็สุขภาพ
ในห้าด้านนี้
ใช่ค่ะในห้าด้านนี้
เข้าไปชุมชนไหนก็ตาม ห้าด้านนี้เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นและเกี่ยวเนื่องกัน
ห้าด้านนี้ ใช่ซึ่งเราไม่ได้ทำแบบกระจายนะคะเราต้องการทำห้าเรื่องเนี้ยในพื้นที่เล็กๆแต่ว่าทำให้ครบ
อื
เจาะให้ลึก
ม ทำในพื้นที่เล็กๆ
ใช่ค่ะ
แต่ทำให้ครบ
อืม
แล้วก็เจาะให้ลึก
ใช่ค่ะเพราะว่าห้าเรื่องนี้มันมันเกี่ยวข้องกัน
นะคะ อืม
ใช่ค่ะ
คร่าวๆได้ไหมมันยังไงมันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันยังไง
ได้ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงใน ห้า ด้านเนี่ย เราจะพูดถึงแค่ในมุมของเศรษฐกิจเฉยๆ ก็คือว่าเราไปช่วยเขาว่าเขาทำอะไร
อ่า
เขาสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น เรายกตัวอย่างว่าผลิตภัณฑ์ตัวน้ำผึ้งอะค่ะ นอกจากตัวที่เราไปช่วยเขาให้มีรายได้มากขึ้น
อ่า
เราเอาความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งเข้าไปสอนในโรงเรียนบ้านหินกบ ซึ่งเป็นโรงเรียนในชุมชนใช่ค่ะ
โอ้เอาไปสอนด้วย จากที่ชาวบ้านทำกันเราก็เอาเรื่องนี้เข้าไปสอนเป็นความรู้ชุมชนเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป้าหมายเราคือว่าต้องการจะลดการใช้สารเคมีในครัวเรือน หรือว่าในโรงเรียนนะคะ พ่อแม่เขาก็ทำการเกษตร
อ่า
ซึ่งเขาก็มีการใช้สารเคมี แต่ว่าเราต้องการใช้การเลี้ยงผึ้งเพื่อเป็นการให้เขาอะลดการใช้สารเคมี
อือฮึ
เพราะว่าถ้าที่ไหนมีผึ้งอยู่อะค่ะ แล้วเราฉีดยาฆ่าแมลงตัวผึ้งเขาก็จะก็จะอยู่ไม่ได้
โอ้
ใช่
ถ้ามีผึ้งนะคะอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาเรียนรู้จากเอ่อเกสของเราคือถ้าเมื่อไหร่มีผึ้งหมายความว่าตรงนั้นเนี่ยจะออร์แกนิกจะไม่มีสาร
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มียาฆ่าแมลงดังนั้นน้ำผึ้งนี้ผลิตจากผึ้งที่ไม่ได้ผ่านการเลี้ยงด้วยเคมีพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นเกสรธรรมชาติล้วนๆในห้าด้านที่พี่ปิ่นพูดเมื่อกี้นี้คือยังไงนะ
มีเศรษฐกิจแล้วแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมการศึกษาอันอันนี้พ่วงสิ่งแวดล้อมกับการ
นี่คือสิ่งแวดล้อมและการศึกษา
ใช่ค่ะ
อีกสองอันคือ
สุขภาพและสังคม
โอ้สุขภาพนี่คือคนในชุมชนต้องกินดีอยู่ดีมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือเปลี่ยนจากการใช้น้ำตาลพวกแบบสารให้ความหวานที่มันเป็นพิษต่อร่างกายอะค่ะหันมาบริโภคน้ำผึ้งแทนเราก็เริ่มให้โรงเรียนนะคะใช้ใช้น้ำผึ้งในการทำอาหาร
อือฮึ อ๋อเริ่มให้โรงเรียนโอ้โหทุกอย่างนี่วนอยู่ในชุมชนแล้วก็ใช้ของในชุมชน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ทำให้สุขภาพทำให้ปฏิสัมพันธ์ในชุมชนของคนเพราะว่ามันจะใช้บ้านนั้นมาขออุปกรณ์ของบ้านนี้บ้านนี้ไปส่งให้ที่โรงเรียนโน้นซึ่งลูกหลานเราทั้งนั้นแล้วก็เป็นการที่ทำให้กับลูกหลานหรือชุมชนโดยที่เป็นความปลอดภัยปลอดสารซึ่งอันนี้พี่ปิ่นก็เข้าไปโดยยึดยึดหลักห้าอย่างนี้ตามคุณพ่อมีมุมอื่นมีอย่างอื่นไหมคะ
ใช่ อืม ค่ะ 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 อืม ต้องต้องเรียนแจ้งว่าตอนนี้ค่ะพวกในผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะเราเข้าไปเจาะแค่เฉพาะกลุ่มคนไม่กี่คนที่เป็นคนผลิตสินค้าแต่ละตัวแต่ว่าเป้าหมายจริงๆที่คุณพ่อต้องการนะคะคือเราต้องการจะช่วยแล้วก็ร่วมงานกับชุมชนแบบมี
อ่าอ่า
Impact เพราะฉะนั้นในอนาคตนะคะเราต้องการจะทำให้เกิดการรวมกลุ่มขึ้นใช่
อ๋อเริ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน
อืมใช่ค่ะจะไม่ได้เข้าไปแค่เฉพาะบ้านบ้าน
อ่า
A บ้าน B แหละเราต้องต้องรวมให้เขา
อืม อืมเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้มีความแข็งแรงให้มีโครงสร้างให้มีผู้นำชุมชนที่แข็งแรงมีวิธีคิดมีปราชญ์ชาวบ้านอันนี้คือสิ่งที่ที่คุณพ่อแล้วก็คุณปิ่นนะคะมีความมุ่งมา่ปรารถนาทีนี้ก่อนที่เราจะจบขอคำถามสุดท้ายเพราะเพราะคิดว่าได้ทั้งไอเดียได้ทั้งแรงบันดาลใจได้ทั้งความเข้าใจในความเป็นอวดชุมนะคะอยากจะให้พี่ปิ่นเนี่ยฝากถึงคนดูผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเพราะว่าท่านหลายๆท่านเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะเป็นกลุ่มก็
อาจจะมีความมุ่งมา่ปรารถนาส่วนตัว อาจจะมีทุนรอนไม่ได้น้อยไปกว่าพี่ปิ่น แต่ยังหาแรงจุดประกายนั้นไม่เจอ หรือยังไม่ทราบว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหน อยากฝากอะไรถึงผู้ฟังทางบ้านบ้าง
อืมค่ะก็จะบอกว่าอย่ากดดันตัวเองแล้วก็อย่าไปเอามาตรฐานที่คนอื่นคิดว่าทำแบบเนี้ยมันเท่คือรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราอะค่ะให้เรามุ่งไปทางนั้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องเก่งสิบเรื่องเก่งแค่เรื่องเดียวแต่ว่าทำแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องนั้นค่ะแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขค่ะมันย่อมออกมาดีแน่นอน
มันจะ ยิ้มแย้มแจ่มใสสวยงาม คืออะไรที่มัน
ค่ะ
inside out เนี่ย มันคือความสุขความปิตินะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ฟังมาตลอด episode แล้วก็คิดว่าผู้ชมผู้ฟังทางบ้านหลายๆท่านเนี่ย ก็คงได้รับแรงบันดาลใจและมีความเข้าใจในอวดชุม แล้วก็บ้านต้นไม้นะคะ มันมีคำถามคาใจนะว่าชื่ออวดชุมมาจากไหนเราก็พอรู้แล้ว ไอ้อวดหรูอวดรวยหรืออวดชุมเนี่ยมันยังไง
ในสังคมปัจจุบันนะคะเราให้คุณค่ากับกระเป๋าแบรนด์เนมเอยหรืออะไรเอยเรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่หันมาอวดของที่มันเป็นของประเทศเราซึ่งมันมีคุณค่ามันมีประวัติศาสตร์ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์
อื ม คือมีเรื่องราว มีคุณค่าและสะท้อนต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนั้นๆนะคะ วันนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยได้มีเวลาแลกเปลี่ยนนะ มุมมองความคิดกับพี่ปิ่นแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่ปิ่นทำมันไม่ใช่แค่เป็นการเปลี่ยนแค่ชุมชน แต่มันคือการที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความตั้งใจกับหัวใจที่เชื่อในท้องถิ่น มันมีความหนักความแน่นเมื่อมันมารวมกัน มันมีพลังอย่างที่เรานึกไม่ถึงมาก่อน แล้วสิ่งเล็กๆเหล่านี้ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อม หรือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าในใจเขาไม่ว่าในใจเราหรือใจคุณผู้ฟังทางบ้าน สิ่งที่ได้ฟังไปวันนี้ถ้าคิดว่าโหผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นี่เขามีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์จังเลย แล้วก็รู้สึกสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณปิ่นของเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>